เจอกันครั้งที่สอง
วันนี้ ใช่
สักลายมือกับปาไปแล้วครั้งแรกดีเรื่องไหนบ้างคะ
การงานดีขึ้นโชคลาภมี อืม
พอสักเสร็จก็โควิดเนาะหยุดไปเนี่ยหยุดไปนานเหมือนกันโชคลาภแล้วก็เปิดมาก็มีโชค
ใช่ ก็มีเลย วันแรกที่ไปสักก็คือเย็นวันนั้นถูกหวยฮานอยเลย
มีเลยเหรอ อ๋อถูกบ้านเลขที่กันใช่ไหมคะ
ใช่
นะคะอ๋อเราปลืมไปแล้วพี่ดีเรื่องการค้ายังไงบ้างคะ
การค้าหนูเปิดร้านซ่อมก็คือจากที่ไม่ค่อยมีงานก็มีงานเรื่อยๆนะ ทีวีตู้เย็นอะไรพวกนี้มีหมด อืมแบบ จากบางคนเขาไม่ค่อยมีแต่หนูยังมีหนูก็ยังรอด
อือฮึ เหลือ
เหลือเหลือเก็บ
เหลือมากกว่าเดิม
<laughs>
แล้วโควิดเป็นยังไงบ้าง
ก็ยังปกตินะอืม
ไม่กระทบ
ไม่ไม่มีผลกระทบกับหนู
อืม
ก็ยังมีงานล้างแอร์อะไรพวกเนี้ย
อือฮึ
มีไปได้ตลอด
อืม
อืม
ก็ยินดีด้วยนะคะวันนี้เลยมาเพิ่ม
มาเพิ่มถุงทอง
นะคะขอให้สมปรารถนาร่ำรวยแล้วเราจะได้เจอกันอีก
ใช่
ยิ้มแบบนี้เยอะๆนะคะป้าชอบ ครูบาอาจารย์ชอบให้ลูกค้ายิ้มทุกคนนะคะขอให้สมปรารถนาค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้า